สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาถึงที่จังหวัดพิจิตรนะครับ อยู่กับคนโคกรถไถทองคำ ซึ่งถ้าใครได้ดูช่องคนโคกนะเขาจะแจ้งเกิดมาจากรถคันนี้ เดี๋ยววันนี้เราต้องลองนั่งขับนะครับ แล้วตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนท่อนะครับแบบท่อแบบ แสบหูมากทุกคนอยู่ใกล้หูหนวกเลยนะผมบอกเดี๋ยวผมจะเอาสำลีอุดหูนะเวลานั่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งนะครับ หรือว่าเราจะขอลองขับเดี๋ยวก็ดูกันอีกที แต่ลองนั่งก่อน ว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้เขากำลังใส่ท่อแบบ สวยแหละ ทั้งไอดีแล้วก็ไอเสียนะ เปลี่ยนจากท่อไม่ดังกลายเป็นท่อดังนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะสนุกจะมันโหดฮาแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ก็ตามนี้ครับ0903
นี่ครับรถคันนี้นะครับ คือทาทาซีนอนหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่นี่ดูล้อแม็กนะสุดยอดแม่แม็กหยดน้ำซะด้วย เป็นเหล็กตัดเองนะครับรูไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ ไม่ล้อหลังก็หยดน้ำนะ มาในแม็กขอบทองนะครับแม่สวยจริงๆ ผมขอนั่งข้างก่อน
ได้เลย เราจะพาซิ่ง ที่ขึ้นไหนขึ้นหลังหรือขึ้นนี้
ตัวนี้มันเครื่องกี่แรงม้า
15
15แรงม้า ตอนนี้ได้ท่อชุดนี้เข้าไปได้ทัก20ป่ะ
20แรงคน
เตคนขับของเรา
ลั่นกว่าเดิม
เออ ลั่นลั่นลั่นโอ้ย ตำรวจจะจับเป้า
จับแน่นอนไม่มีทะเบียน
เอาแล้ว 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 คันจะหมดด้วยทุกคน แหม โอ้ยอะไรมันดังขนาดนี้ ดังกันแบบคุยกันไม่ได้ยินเลยทุกคนผมบอกเลย โอ้เลขไมล์ยังขึ้นอ่ะ
อย่าขึ้นเราจะไหลก็ได้ 60
เออ เลขไมล์ยังขึ้น ส่วนแอร์นี่เป็นแอร์ธรรมชาติใช่ไหม
แอร์มันเย็นอยู่แล้วนะแผงแอร์มันรั่วอยู่
อ๋อมีแอร์ด้วยใช่ไหม
ได้
ส่วนเกียร์นี่เหมือนเกียร์รถยนต์เลยป่ะ
ได้เกียร์วีโก้ครับ
อ๋อ เหมือนเกียร์รถยนต์เกียร์วีโก้
ครับ
อันโน้นก็มีคลัตช์มีเบรกมีคันเร่งเหมือนกัน
ได้เหมือนกันเลยรถยนต์ยังไงอย่างนั้น
เออแจมแจม
แต่ว่าอารมณ์คนละแบบ
เออ อารมณ์คนละแบบ ตอนนี้แบบอารมณ์แบบคุยไม่ได้ยินอะ
ไม่ได้ยินคุยกันไม่รู้เรื่อง
ต้องตะโกน ต้องตะโกน
ต้องตะโกน <laughs> ต้องตะโกน
เออ ต้องตะโกน
ลั่นนะครับสายลั่น
นี่มันบรรทุกได้กี่กิโลคันนี้
ตัน2 ตันได้นี่แหละ
เยอะสุด 2 ตันทุกคนเครื่องตัวนี้บรรทุกได้2 ตัน
สองตันได้แน่นอน
โอ้ เคยขึ้นเนินป่ะ
เคย
โอ้
ได้ครับ
เนาะ แสดงว่าแรงใช้ได้เหมือนกันเลยเครื่องนี้
ครับ แต่ไม่มี slow ถ้า slow เลย10 ตันได้แต่เป็นเกียร์อีกแบบหนึ่งนะครับ
อ๋อ มันมีเกียร์อีกแบบด้วย
ได้เกียร์ slow เหมือนรถยนต์น่ะเหมือนรถบรรทุกอ่ะ งานรถกระบะปกติอันนี้ก็2 ตัน3
เหมือนรถกระบะ
ตันได้
เนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องเลยทุกคน
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องแล้ว นี่แหละครับรถแจ้งเกิด ของพี่สันคนโคกรถไถทองคำหลักอันนี้แหละโอ้โหแม่เจ้า แม่ผมนั่งในรถนี่เหมือนหูจะแตกเลยทุกคน โอ้ยดูเสียง โอ้ย ไปด้วย ไปด้วย
นึกว่าจะเดินจับ
ไปเลย
มาสิ่งกันต่อนะครับ
เราน่าจะไปขับแถวโรงพักนะ
ไปกดตำรวจใช่ไหมปกติจะมีตำรวจมาตั้งด่านแถวนี้อยู่นะแต่นี้
อ๋อมีด้วยใช่ไหม
มีตำรวจ
แล้วเวลาเจอตำรวจไงกระทืบกับเปิ้ลเปิ้ลในนั่นแหละ
เบิ้ลใส่เลย ตำรวจก็เบิ้ลใส่
ตอนนี้ก็ความเร็ว50
60
ดีนะนี่ไทยประดิษฐ์ทุกคนรถไทยประดิษฐ์ครับเครื่องพังเอาเครื่องรถอีแตนมาใส่นะบรรทุกได้เป็นตัน2 ตันนะครับดูดิโอ้สุดยอดครับสุดยอดเลย เนี่ยทุกคนเราก็ถือว่าได้มาถึงที่บ้านของพี่สันคนโคกแล้วนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะต้องขับรถอีโก้งทุกคนเราจะต้องไถนาถ้ามีโอกาสถ้ามาจังหวะที่พี่สันก็ไถนาพอดีนะครับโอเคคลิปนี้สนุกมากมันมากทุกคนเสียงดังมากผมนี้หูอื้อต้องกลับไปให้เมียแค่หูแน่นอนนะครับโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ